ปัญหาเรื่องของสลากกินแบ่งกันหน่อยนะครับหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีมาตรการออกมาว่าเดี๋ยวจะ เคลียร์เรื่องของระบบโควต้าโดยเฉพาะในกลุ่มของโควต้าเสรีเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยทำให้กลายเป็นความเดือดร้อนของผู้ค้าสลากรายย่อยครับก็เลยมีการรวมตัวกันมามาร้องต่อทนายอาสานะครับมาร้องต่อทนายโป้งครับทนายจิตอาสาเพื่อขอให้ช่วยเหลือดำเนินการแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับเตรียมที่จะยื่นหนังสือขอให้ชะลอคำสั่งดังกล่าวนะครับโดยระบุว่าอย่าเหมารวมว่าการขายแพงเกิน
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบ บาทเนี่ยจะเกิดขึ้นจากผู้ค้าทุกรายครับ นายสำอางซ่อนกลิ่นนะครับเป็นหัวหน้าแอดมินกลุ่มสลากรายย่อยตัวจริงและผู้ค้าสลากอีก สี่ถึงห้า รายครับ ได้เดินทางเข้าร้องเรียนกับนายเกียรติคุณต้นยางหรือทนายโป้งครับที่ชมรมทนายความจิตอาสาจังหวัดนนทบุรี หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับผู้เสียหายเนี่ยไปยื่นหนังสือให้กับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพิจารณาการตัดสิทธิ์โควต้าเสรีครับทำให้ผู้ค้าสลากรายย่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น รายได้รับความเดือดร้อนโดยตรง โดยสำนักงานสลากประกาศครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้จะตัดสิทธิ์ทั้งหมดและจะเริ่มรับสมัครผู้ค้าสลากรายใหม่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้า นะครับ ทีนี้การประกาศครั้งนี้ครับมาตรการนี้ทำให้ผู้ค้าสลากรายเก่าเนี่ย เหลือโควต้าในการซื้อจองสลากได้ ถึงแค่วันที่ สิบหก เมษายน หกห้า เท่านั้นนะครับเพียงรายละ ห้า เล่ม แล้วก็จะสิ้นสุดลงแล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปตามที่ประกาศออกมานะครับก็เลยทำให้ผู้ค้าสลากนั้นเข้าร้องเรียน ปัญหาความเดือดร้อนกับทนายโป้งเพื่อขอความเป็นธรรม โดยนายสำอางกล่าวว่าต้องการมาเพื่อปกป้องสิทธิ์จากผู้ค้าสลากจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น รายครับ เพราะว่ามองว่าคำสั่งดังกล่าวประกาศดังกล่าวเนี่ยเป็นคำสั่งที่มันกระทันหันเกินไปครับทำให้ผู้ค้าทุกคนได้รับความเดือดร้อน จู่ๆก็มาโดนยึดอาชีพ มาโดนตัดโควต้าถูกตัดสิทธิ์ แล้วก็ไม่ได้มีการสอบถามผู้ค้าแต่อย่างใดเลยครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไรถ้าจะมีการประกาศมาตรการแบบนี้ออกมาทางผู้ค้าว่าอย่างไรหรือมีความเห็นในการแก้ไขปัญหาอย่างไรไม่มีเลยครับในการสอบถาม
ค่ะ
ส่วนเรื่องการค้าเกินราคา แปดสิบ บาท ที่สรุปกันว่าเป็นเพราะผู้ค้ารายย่อยเนี่ยนะครับ อยากจะให้ทางสำนักงานสลากเนี่ยลงมาดูด้วยครับว่าถ้าใครขายเกิน แปดสิบ บาทก็ไปตัดสิทธิ์คนนั้นครับ
ค่ะ
ใครขายเกินตัดสิทธิ์คนนั้นไม่ใช่มาตัดสิทธิ์แบบเหมารวมแบบนี้ก็เลยอยากจะให้ชะลอคำสั่งดังกล่าวนี้เอาไว้ก่อนครับแล้วก็อยากจะให้เดินหน้าแก้ไขในสิ่งที่ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยยื่นเป็นข้อเสนอเข้าไปครับ
ขายหวยเกินแปดสิบบาทนะเรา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 บอกนะเราไม่ได้ขายเกินแปดสิบบาทนะครับมัน ทางผอ.กองสลากหรือว่ารองผอ.เนี่ยเเหมือนประมาณว่ามาปักปำเรามากกว่านะมันเหมือนว่ามีคนขายขายเกินแปดสิบบาท แต่ คุณไม่รู้ว่าใครคุณไม่ไปจับคนที่ขายเกินแปดสิบบาทคุณไม่ไปจับคนที่ที่ขายแพง แต่คุณประมาณว่ามาถึงคุณก็เททิ้งเลยอย่างเงี้ยคุณคุณไม่ไปตรวจสอบไม่ไปดูแลใครขายเกินก็ไปจัดการแต่คุณกลับไปชี้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนโดยที่ ไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยตรงนี้ที่เราเราคัดค้านไปครับอยากจะให้ชะลอหรือว่า แก้ไขในในคำสั่งวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ครับ
นี่คือเสียงของผู้ค้านะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปฟังทางทนายโป้งบ้างครับ ชมรมทนายความจิตอาสาทนายโป้งบอกว่าเบื้องต้นครับก็จะทำหนังสือเป็นคำถามส่งไปยังสำนักงานสลากนะครับว่าจะตัดสิทธิ์ผู้ค้ารายย่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น รายหรือไม่ ถ้าการกระทำของสำนักงานสลากในครั้งนี้เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับผู้ค้าสลากทั่วประเทศจะส่งเรื่องถึงศาลต่อไปเพื่อเป็นการเรียกร้องสิทธิ์แล้วก็ประโยชน์ที่ควรจะได้รับครับ
การกระทำของกองสลากครั้งนี้เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พวกเขาจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น รายเนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไป เพื่อเรียกร้องสิทธิ เรียกร้องประโยชน์ที่เขาจะต้องได้รับตามสิทธิ์ของเขา ในเมื่อพวกเขาไม่ได้กระทำความผิด พวกเขาเป็นคนที่ทำการค้าตามกฎระเบียบของกองสลากมา แล้วอยู่ดีกองสลากก็จะมาใช้กฎคำสั่งอะไรมาลงโทษพวกเขา โดยที่ไม่ให้มีการ พิสูจน์ความถูกผิด
ขณะที่ทางด้านพันโทหนุนสันสนาคมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยืนยันว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับจะยังไม่มีการตัดสิทธิ์ผู้ที่อยู่ในระบบซื้อจองล่วงหน้าแต่อย่างใดครับ สำหรับการดำเนินการของสำนักงานสลากในเบื้องต้นนะครับก็จะตรวจสอบผู้ขายสลากตัวจริงที่ขายสลากให้กับผู้บริโภคโดยตรงในราคา แปดสิบ บาทครับและไม่ดำเนินการขายช่วงหรือขายส่งให้ผู้อื่นนะครับ โดยหากเป็นผู้ขายตัวจริงสามารถดำเนินการลงทะเบียนชื่อที่อยู่แสดงตนว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ซื้อแล้วก็จองล่วงหน้าสลากรายเดิมนะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดการขายสลากในราคา แปดสิบ บาทว่าขายอยู่ที่ไหนบริเวณไหนตำแหน่งไหนโดยสามารถกรอกรายละเอียดได้ตามแบบฟอร์มที่สำนักงานสลากเนี่ยจัดทำขึ้นมาในช่องทางของเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ และเมื่อทางสำนักงานตรวจสอบข้อมูลแล้ว ข้อมูลถูกต้องสมบูรณ์ตามข้อเท็จจริงก็จะยังคงสิทธิ์ในการเป็นผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าต่อไปครับ
ค่ะ
การลงทะเบียนใหม่เพื่อต้องการคัดสรรผู้ขายสลากตัวจริงเท่านั้นก็การคัดสรรที่จะให้ลงทะเบียนกันเนี่ย หมายความว่าจะมีทั้งรายเดิมที่จะอยู่ในระบบต่อนะครับแล้วก็จะมีรายใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในระบบเลยนะครับที่จะเข้ามาอยู่ในระบบเพิ่มขึ้นจากการจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งมกราคมไป
ค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาครับโดยการกำหนดสัดส่วนการจัดสรรเงินส่วนลดให้กับตัวแทนจำหน่ายรายย่อยมีรายได้จากการจำหน่ายสลากมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยร้อยละเจ็ดก็ขยับเพิ่มไปอัตราส่วนตรงนี้เพิ่มไปเป็นร้อยละสิบสองรวมไปถึงยังบังคับใช้กฎหมายเปิดให้ประชาชนแจ้งเบาะแสได้ครับถ้าหากว่าพบมีการขายสลากเกินราคาผู้นำแจ้งจับจะได้รับเงินรางวัลคดีละ หนึ่งพัน บาท เจ้าหน้าที่จับกุมได้รับเงินรางวัลคดี ก็เท่ากับเงินที่เปรียบเทียบปรับแต่ว่าไม่เกิน สองพัน บาทต่อคดีครับแล้วก็มีการแก้ไขพรบสำนักงานสลากกินแบ่งปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับนั่นก็คือเพิ่มโทษการขายเกินราคาจากเดิมถ้าขายเกินราคาจะมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ค่ะ
แต่ จะมีการแก้ไขนะครับให้ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข้อมูลว่ามีการยกเลิกตัวแทนขายรายย่อยประเภทบุคคลนะครับ แปดพันสามร้อยสิบแปด รายส่วนกลาง สองพันเก้าร้อยเก้า รายส่วนภูมิภาคเนี่ย สามพันแปดร้อยสิบสี่ รายกลุ่มคนพิการ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายยกเลิกสมาชิกของทางสมาคมขององค์กรต่างๆเนี่ย แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายครับ และก็ยกเลิกการเป็นผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าสลากเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ รายรวมทั้งสิ้นนะครับ สามหมื่นสองร้อยสามสิบเอ็ด รายที่มีการยกเลิกไปแล้วนะครับ